บักนาวบักนาว ดกครับดก บักนาวครับบักนาว หมากสวยๆดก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  ดกมากดกมากปีนี้ ร่วงก็มี มาหาเลาะเบิ่งนาพี่น้อง บักกล้วยคอย เข้าพ่อเกี้ยวแล้วนี่ มันฮ้อนมันฮ้อน มาหาบิวอารมณ์ เบิ่งเข่าในนา ฮ้อนหลาย ปีนี้กล้วยงามครับฝนดีครับฝนดี หัวปีก็ใหญ่ ปลูกกับมือครับปลูกกับมือ โอ้บรรยากาศ กล้วยน้ำว้าครับกล้วยน้ำว้า หน่วยตะอ้อแต่เอะ โอ้ เจอโรงเตรียมแล้ว <laughs> ได้บรรยากาศแล้วพี่น้อง ขอสักขอสักครู่ขอสักครู่